วงกลมครับ
กอไก่
เลิศต่อไป
จอจาน
ถูกต้องต่อไป
จอลิง
ถูกต้องต่อไป
มองู
ถูกต้อง
สองตัวอันนี้นี่นะ
โอ้โหเยี่ยมถูกต้องเลยซอโซ่เขียนอย่างนี้ เยี่ยมจริงๆอ่ะตัวต่อไป
ที่ชอบกับเธอนะ
ใช่
ขอบคุณ
วงเลยครับ เยี่ยมอ่ะตัวต่อไป
ขอละค่ะ
เยี่ยม
ถอชิง
Good boy
ชอบกับเธอ
ถูกต้อง
นี่
นางมนโทลูก
น้ำมันโถน่ะ ค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเลย อ่ะลูก
ขอไข่
ขอไข่เขียนไง วงเลยครับ เก่งมากลูกเก่งมากอ่ะตัวต่อไป
บอใบไม้ บอใบไม้คล้ายๆกับปอป่า
เยี่ยม ใช่ ตัวต่อไป
นอนหนู
วงเลยลูกถูกต้องอ่ะตัวต่อไปครับ
วอแหวน
เก่งมากตัวต่อไป
พอสัมภา
อันนั้น
รอเรือ
ไม่ใช่ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
ดอเด็ก
วงเลยลูกวง ไม่เลยเดี๋ยวจะดูดีๆตัวไหนดอเด็กลูก ตัวไหนลูก ไหนชี้ให้หม่ามีดู อ่ะอันนี้ดอเด็กลูก ดูหัวดีๆนะลูกนะ อ่ะตัวต่อไป
ทหารอดทน ผัดถุง
วงเลยลูกวงเลยลูก ตัวต่อไป
นอนเนน
อ่ะวงเลยครับ ตัวต่อไปครับ
ฝ
ครับ เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โหเสร็จหลายแผ่นแล้วอ่ะตัวต่อไป
ผาพึ่ง
วงครับลูก เก่งมากลูก ตัวอะไรลูก
ทอทง
เยี่ยม
ขอควาย
ขอควายเขียนไง เยี่ยม เก่งมากเลยลูก
ขอขวด ขอขวดนี่เงาเลย นี่เลย
ถูกเลย โอ้ยเก่งจัง
นี่เลย
โอ้ย <laughs> เก่งจริงๆเลย เอานี่เลย นี่เลย แล้วนี่ล่ะ ดอชดาล่ะ
นี่เลย
โอ้ย ถูกอีกแล้วอ่ะ ตัวต่อไปตอปะตักล่ะ
นี่เลย
โอ้ย ถูกอีกแล้วอ่ะ ตัวต่อไปอ่ะ
ใหญ่
ตัวต่อไปอ่ะ
นี่เลย
ถูกอีกแล้วอ่ะ เอ้ย ถอฐานข้ามไปตัวหนึ่ง ถอฐานฐานนะลูก
ตัด
ถอฐานเข้ามาลองอ่ะ
นี่เลย
โอ้ ย ถูกอีกแล้วอ่ะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย
เธอพูดเท่าเลย นี่
ตัวไหน ตัวไหน
นี่เลย
เยี่ยม โอ้โหย มั่วไปมั่วมาถูกเฉยเลย อันนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไร
มามานี่เลยอย่าเลย
หมอม้าตัวไหน
ฮะ
หมอม้าตัวไหน ดูดีๆลูก หมอม้า หมอม้าตัวไหนลูก ตัวไหน ตัวไหน เร็ว ติ๊กตอก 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 เร็วๆลูก วงเลย หมอม้าตัวไหนลูก วงเลยลูก วงเลย ตัวไหน ตัวไหน หมอม้าลูก คิดดู มันมีมอม้ากับนอนหนูนะ ตัวไหนคือมอม้าลูก วงเลย ตัวต่อไป
นี่เลย
ถูกต้อง ตัวต่อไป เร็วๆเลย
นี่เลย
ปิงปองเร็ว ถูกต้อง วงเลยครับ ตัวต่อไปครับ
นี่ อืม
ผิดอีกแล้วพี่จางชอช้างมันมีสอนว่ายังไง ช้างต้องหัวกลมๆลูกแล้วก็มีหาง
หนูกูนี่ง่าย นี่เลย
อันนี้ง่ายอันนี้เลยนี่เลยตัวต่อไป
โอ้ย
ตัวอะไรลูก
สาม
ตัวต่อไป
หอย
ตัวต่อไป
รอจุฬา
ตัวต่อไป
ออา
โอเค จริงๆมันเหลืออีกแผ่นหนึ่งด้วยนะเนี่ย
อะไร
แต่แผ่นนี้ไม่ต้องขีดก็ได้ เพราะว่า ไม่ต้องขีดนะชี้เฉยๆอันนี้ตัวอะไร
พอฟัง
ตัวไหนลูก พีทนี่ฟอฟ้านี่ฟอฟานตัวต่อไป
พอสะเพา
ตัวไหนลูก โอเคตัวต่อไป
พอผ่า
ชี้โอเคตัวต่อไป
ยอยักษ์
โอเคตัวต่อไป
ตอลิ สอลือ สิ
สออะไร
สาลา
สอสา
สอสาลา
โอเค